ตายแล้ววันนี้ลูกค้าที่น่ารักของโซเอาอะไรมาให้โซเล่นอีกแล้วค่ะ โอ้โห ลูกค้าแต่ละคนของเล่นเพียบเลยนะคะลูกค้าก็ยื่นขวดนี้มาให้ซอค่ะ แรกก็ตกใจนึกว่าหม้อน้ำมันมวยให้ซอที่ไหนได้ ลูกค้าถือมาพร้อมหน้ากากพานบุญค่ะ พอเห็นเป็นเนื้อไม้ปุ๊บรู้เลยค่ะ จะให้ฉีดลงไปในกรอบใช่ไหมให้เลยครับซอพอดีมันเป็นเนื้อไม้ ได้น้ำมันตัวนี้ฉีดเข้าไปนะคะข้างในตัวเรือนสามารถทำให้ผมได้ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนดูหน้ากากพานบุญค่ะปลูกยาวมากพ่อซึ่งระดับนี้ยังไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าถามช่างดูแล้วสามารถทำได้ไหมช่างบอกโอ้ได้ครับลองทำให้ดูเต็มความสามารถเลยแต่อย่ารีบนะครับงานที่ร้านก็เยอะมากอยู่แล้วนะคะ แค่บางครั้งอัดกรอบก็จะไม่ทันอยู่แล้วฉีดน้ำมันเข้าไปอีกต้นให้น้องแอดมินไปซื้อเข็มมาก่อนเลยค่ะ จากนั้นทำการอัดตามบล็อกปกติเลยนะคะอัดแกนเข้าอะไรให้เรียบร้อยเหลือรูไว้กระจี๊ดนึงเข็มเบอร์เล็กหน่อยนะคะ ในการฉีดน้ำมันแล้วก็ใส่เข้าไปในรูอันน้อยนิด ช่างบอกว่าไอ้ส่วนน้ำมันเนี่ยนะคะ ถ้ามันไปโดนตอนที่มันเดินน้ำยาเข้าไปแล้วละกันงานยุ่งเลยนะคะ ลูกค้าต้นต้นนับหนึ่งใหม่เลยค่ะ เนื่องจากน้ำมันกับน้ำยามันโดนด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นเนื่องจากเดินน้ำยาเสร็จแล้วเราต้องรอระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องเหลือรูให้เขาสักแป๊บหนึ่งด้วย ว่าเทคนิคนู้นเทคนิคนี้ซอก็อาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนเท่ากับช่างนะคะ แต่เอาเป็นว่าง่าย ๆ เลย ลูกค้าอยากให้ซอดึงและดูดและใส่ลงไป จัดให้ตามความต้องการค่ะ ของดีที่จะได้คู่กายนั้นเป็นเนื้อไม้นะคะ อยากจะได้ให้มันแบบดูน้ำมันแบบชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ จะได้ไม้ไม่เปราะจัดให้ตามความสามารถของช่างของเราเลยนะคะสำหรับท่านนี้เคสแรกเป็นของเล่นที่สนุกมากเพลิดเพลินสำหรับงานของซอค่ะ แล้วก็ช่างก็เพลิดเพลินเหลือเกิน แต่ก็มีความรู้และได้งานเก๋ๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยนะคะ งานที่เสร็จออกมาแล้วเป็นประมาณนี้เลยค่ะน้ำมันนี้นะคะสามารถใส่เข้าไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่หรือว่าเศษสองส่วนสี่มากกว่านี้หรือเต็มกว่านี้เนี่ยจะอัดไม่ได้เลยนะคะขอบคุณลูกค้ามากๆที่ให้เกียรติมาใช้บริการที่ร้านของเราและมีของเล่นใหม่ให้ซอได้นำเสนอทุกท่านค่ะ ใจกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok หรือส่งมาทำกับเราที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีนะคะแชทกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ